หนังสือพิมพ์คือสื่อสิ่งพิมพ์ที่นำเสนอข่าวสารข้อมูล เหตุการณ์ต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยมักจะตีพิมพ์เป็นรายวันหรือรายสัปดาห์ หนังสือพิมพ์มีบทบาทสำคัญในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้ประชาชาได้รับรู้ ทำให้ผู้คนสามารถติดตามสถานการณ์ปัจจุบัน และเข้าใจโลกใบนี้ได้ดียิ่งขึ้น เทคนิคกับสิ่งที่จะคิดเพื่อประโยชน์ใช้สอยใหม่ของหนังสือพิมพ์ ความเข้าใจของหนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ที่ทำจากกระดาษ มีข้อความ ภาพ และโฆษณา พิมพ์ออกมาเป็นรายวันหรือรายสัปดาห์ เดเลคุณสมบัติบาง เบา พับได้ มีพื้นที่ผิวเรียบ มีลวดลายและตัวอักษร การคิดมุมกลับ แทนที่จะอ่าน ลองคิดว่าเราจะนำหนังสือพิมพ์ไป ใช้ทำอะไรได้บ้างนอกจากอ่าน แทนที่จะทิ้ง ลองคิดว่าจะแปรรูปหนังสือพิมพ์ให้เป็นสิ่งของที่มีประโยชน์อื่นๆได้อย่างไร แทนที่จะเป็นสื่อ ลองคิดว่าหนังสือพิมพ์สามารถเป็นวัสดุสำหรับสร้างสรรค์ได้หรือไม่ ผลของการคิดมุมกลับ วัสดุหนังสือพิมพ์สามารถนำไปทำเป็นภาชนะ บรรจุของตกแต่ง งานศิลปะ หรือแม้แต่เครื่องดนตรี คุณสมบัติ ความบางเบาสามารถนำไปทำเป็นโคมไฟ ความแข็งแรงสามารถใช้เป็นโครงสร้าง ลวดลายสามารถใช้เป็นลวดลายตกแต่งประโยชน์ใช้สอย ป้องกันความชื้น ป้องกันรอย ขีดข่วน ดูดซับน้ำมัน กรองอากาศ ประโยชน์ใช้สอยใหม่ที่น่าสนใจ ฉนวนกันความร้อน นำหนังสือพิมพ์หลายชั้นมาประกบกัน แล้วหุ้มรอบภาชนะ เพื่อรักษาอุณหภูมิของอาหารหรือเครื่องดื่ม ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง เป็นแหล่งข่าวสารที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุ ผู้ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต สอง การอ่านหนังสือพิมพ์เป็นการช่วยส่งเสริมการอ่าน ฝึกภาษา สาม เป็นวัสดุสำหรับบรรจุภัณฑ์ใช้ห่อของขวัญ ทำถุงใส่ของ สี่ ช่วยพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ ในการอ่านข่าวและบทความต่างๆ ห้า เป็นแหล่งข้อมูลสำหรับการการทำงาน ทำโครงงาน ประโยชน์เพื่อการเกษตรกรรม หนึ่ง คลุมดิน การใช้หนังสือพิมพ์คลุมดินจะช่วยรักษาความชื้นในดิน และป้องกันการเจริญเติบโตของวัชพืช สอง ป้องกันการพังทลายของดิน การวางหนังสือพิมพ์บนดินที่ลาดเอียง สาม ปรับปรุงโครงสร้างดิน หนังสือพิมพ์ที่ย่อย สลายจะกลายเป็นสารอินทรีย์ที่ช่วย ปรับปรุงโครงสร้างดิน สี่ ทำปุ๋ยหมัก สามารถนำหนังสือพิมพ์มาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วใส่ลงในกองปุ๋ยหมักร่วมกับวัสดุอื่นๆ ห้า ป้องกันศัตรูพืช การใช้หนังสือพิมพ์คลุมพื้นดินรอบๆ ต้นไม้จะช่วยลดจำนวนศัตรูพืช บางประเภท ประโยชน์เพื่อการกีฬาหรือสันทนาการ หนึ่ง เป้า พับหนังสือพิมพ์เป็นก้อนกลมเพื่อใช้เป็นเป้าในการฝึกซ้อมกีฬาต่างๆ เป้า พับหนังสือพิมพ์เป็นก้อนกลมเพื่อใช้เป็นเป้าในการฝึกซ้อมกีฬาต่างๆ สอง อุปสรรค วางหนังสือพิมพ์เรียงเป็นเส้นตรงหรือเป็นรูปต่างๆ เพื่อใช้เป็นอุปสรรคในการฝึกซ้อม สาม เครื่องหมาย ใช้หนังสือพิมพ์ทำเครื่องหมายจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุด หรือเส้นทางในการเล่นเกมต่างๆ สี่ เกมปริศนา หนังสือพิมพ์มักมีเกมปริศนาที่ช่วยเสริมสร้างทักษะ ห้า แคมไฟ ใช้หนังสือพิมพ์เป็นเชื้อเพลิงในการจุดไฟสำหรับแคมไฟ ประโยชน์เพื่อทางธุรกิจ หรือเพิ่มมูลค่าสินค้า หนึ่ง บรรจุภัณฑ์ หนังสือพิมพ์สามารถใช้เป็นวัสดุบรรจุภัณฑ์ในการห่อหุ้มสินค้าเพื่อป้องกันการกระแทกหรือรอยขีดข่วน สอง หนังสือพิมพ์ภายในองค์กร สร้างหนังสือพิมพ์ภายในองค์กรเพื่อสื่อสารข่าวสารภายในองค์กรเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กร สาม ตกแต่งร้านค้า ใช้หนังสือพิมพ์ในการ สี่ ตกแต่งร้านค้าหรือบูธขายของ ห้า ทำของขวัญส่งเสริมการขาย การนำหนังสือพิมพ์มาประดิษฐ์เป็นของขวัญเล็กน้อยเล็กน้อย เพื่อแจกจ่ายให้กับลูกค้า ประโยชน์เพื่อการตกแต่งบ้าน หนึ่ง การทำวอลเปเปอร์ ใช้หนังสือพิมพ์ในการสร้างวอลเปเปอร์แบบ ดี ไอ วาย ที่มีลวดลายและเนื้อหาที่ไม่เหมือนใคร สอง ทำการ์ดและโปสเตอร์ สร้างการ์ดอวยพร หรือโปสเตอร์โดยที่เอกลักษณ์ การใช้หน้าหนังสือพิมพ์ที่มีภาพหรือข้อความที่น่าสนใจ สาม สร้างแกลเลอรี่ของงานศิลปะใช้หนังสือพิมพ์ที่มีภาพหรือศิลปะต่างๆ มาตัดและจัดกรอบเพื่อสร้างแกลเลอรี่ศิลปะภายในบ้าน สี่ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ ใช้หนังสือพิมพ์ในการตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ เช่น โต๊ะ เก้าอี้ หรือตู้ โดยการปิดทับด้วยการเคลือบเงาหรือกระดาษแปะ ห้า ทำพรมหรือพาเลตตกแต่ง ใช้หนังสือพิมพ์มาทำพรมหรือลวดลายที่วางบนพื้นบ้านหรือผนัง เป็นการเพิ่มความโดดเด่นให้กับการตกแต่ง
ขอบคุณสำหรับการรับชมและรับฟัง